สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวแมตช์การแข่งขันระหว่างแอสตันวิลล่าครับ ที่พบกับเชลซีครับ แล้วก็เป็นเชลซีครับ ที่ได้รับชัยชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ จากเมสันเมาท์ครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนิดๆหน่อยๆครับ พอเป็นน้ำจิ้มพอให้รู้เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคู่นี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เกมเริ่มการแข่งขันมาได้ หก นาทีครับ เชลซีก็ได้ประตูออกนำครับ จากจังหวะที่เบนชิเวลได้บอล แล้วเปิดเกมขึ้นมาจากฝั่งซ้ายจ่ายเข้าไปในเขตโทษครับ ไทรอนมิงครับ เซนเตอร์ของแอสตันวิลล่ามงสกัดผิดเหลี่ยม บอลก็เลยโด่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วเป็นเมสันเมาท์ครับที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็สอดเข้าไปยิงโล่งๆนะครับ ทำให้ ผู้รักษาเอ่อทำส่งบอลเข้าประตูไปให้เชลซีบุกนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ สิบห้า ครับ แอชลียังก็ได้บอลมาทางฝั่งซ้ายครับ เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็เลือกเปิดบอลไปด้านหน้าครับ โอลีวัตกินพยายามมงแต่ไม่โดนบอลครับ บอลเลยไปถึงลีออนไบลี่ได้มงโล่งๆแต่บอลก็ชนคานครับ ชนเสาข้ามคานไปครับ โอ้โห น่าเสียดายครับจังหวะนี้ แต่ในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ แดนนี่อิงก็หลุดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายจ่ายเข้ามาที่กรอบเขตโทษกับจอห์นแม็กกินครับ แต่ก็ยิงไปติดเซฟของเกป้าครับ ปัดออกมาเข้าทางแดนนี่อิง ก็ยิงไปติด แต่ก็โดนเกป้าก็เซฟได้อีกครั้งก่อนมาเข้าทางจาคอบเรมซี่ที่ยิง แล้วก็เป็นเกป้าที่เซฟอีกทีนึงอีกครับ ก่อนจะบอลมาเข้าทางของดัสการหลุยเขานี่ยิงออกข้ามคานออกไปเลยนะครับ คือเซฟจนหลุยไม่อยากยิงแล้ว นาทีที่ ยี่สิบหก ครับ ติโก้ซินวาครับ พยายามบังบอลครับ แต่ก็เป็นจอห์นแม็กกินครับ ที่เบียดแย่งบอลออกมาได้ และยิงยัดไปเสาแรกครับ แต่ก็เป็นเกป้าครับ อาริซาบาราก้าที่ยืนถูกที่ครับ ปัดบอลออกไปได้ พูดมันชื่อยากจริงๆนะ อาริซาบาราก้า ลิ้นพันไปหมดเลยนะฮะ นาทีที่ สามสิบ ครับ เจคอบแรมซี่ตัดบอลจ่ายบอลตัดหลังครับ รอนเบลลี่ได้บอลทางฝั่งขวาครับ ก่อนวางบอลเข้าไปที่หน้าปากประตู แดนนี่อิงได้หม่งเต็มๆครับ แล้วก็เป็นเกป้าครับที่ปัดบอลออกหลังออกไปได้อีกครับช่วงเวลาที่เหลือไม่มีใครทำประตูได้ครับ หมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรก แอสตันวิลล่ายังตามหลังเชลซีอยู่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังมาได้นาทีที่ ห้าสิบสอง ครับ ก็ได้เตะมุมครับ แอสตันวิลล่า ดักการหลุยก็เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ เกป้าพยายามออกมาตัดบอลแต่ไม่โดนบอลทำให้บอลเลยไปถึงโอลิวัตกิน แต่ก็มงหลุดเสาออกไปครับ ก็พลาดนะครับ ไม่ใช่ไม่พลาดแต่พลาดแล้วอีกฝั่งทำประตูไม่ได้สำหรับเกป้า นาทีที่ หกสิบห้า ครับ ทีมเยือนก็ได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษครับ เมสันเมาท์ครับ นาทียิงครับก็ยิงบอลข้ามกำแพงพุ่งเสียบใต้คานอย่างสวยงามนะครับ เอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับ ไม่สามารถจะช่วยเซฟได้เลยครับ จากจังหวะนี้ต้องบอกว่า เป็นการปลดล็อกของเมสันเมาท์นะครับ ฤดูกาลนี้เขายังยิงไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ พอมานัดนี้ยิงได้ยิงได้สองลูกเลยทำให้ได้ลุ้นแน่ทิกครับ แต่ช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนั้นไม่มีทีมใดทำประตูได้เพิ่มครับ หมดเวลาการแข่งขัน เชลซีครับ บุกไปยัดเยียดความพ่ายแพ้กับแอสตันวิลล่าถึงถิ่นนะครับ สองประตูต่อศูนย์ส่งผลให้เชลซีนั้นคว้าชัยในลีกติดต่อกัน สี่ นัดครับ มี สิบเก้า คะแนนเป็นยืนเป็นอันดับ สี่ ของตารางครับ ในขณะที่แอสตันวิลล่าพ่ายนัดแรกในรอบ ห้า เกมครับ มีอยู่ เก้า แต้มอยู่ที่ สิบหก เกรแฮม พอตเตอร์ครับ กุนซือของเชลซีครับ ออกมาชื่นชมเกป้า อาริซาบาราก้าครับ ผู้รักษาประตูของทีมที่มีส่วนเซฟในจังหวะสำคัญสำคัญ จนช่วยให้ทีมเก็บ สาม แต้มจากแอสตันวิลล่ามาได้ในเกมล่าสุดครับ ผลการแข่งขันนั้นเป็นการเหมายิงคนเดียวของเมสันเมาท์ แต่ว่าคนที่ถูกชื่นชมไม่ใช่เมสันเมาท์ครับเป็นเกป้าครับที่เค้นฟอร์มฟอร์มเก่งออกมาได้และปฏิเสธทั้งลูกยิงของจาคอบแรมซี่ทั้งแดนนี่อิงครับ ทั้งจริงๆทั้งสองลูกเนี่ยมันน่าเข้ามากครับ ก็สมควรนะครับได้รับความชื่นชมสำหรับเกป้าคือเกป้าเนี่ยหลุดไปเป็นตัวสำรองทั้งปีเลยนะครับปีที่แล้วเพราะเมนดี้โชว์ฟอร์มดีมากแต่พอมันเปลี่ยนถ่ายตั้งแต่ยุคทูเคิลแล้วครับก่อนทูเคิลโดนไล่ออกเนี่ยทางเมนดี้ในโชว์ฟอร์มไม่ดีเลยครับออกบอลพลาดบ่อยครั้งทำให้ทีมเสียประตูไปถึงผลส่งให้ผลให้ทีมพ่ายแพ้พอมาถึงยุคของแกรมเปโต้ก็เลยใช้ เกป้าเนี่ยเป็นผู้รักษาตัวตัวหลักครั้งก็เรียกว่าโชว์ฟอร์มวันนี้มันสมกับค่าตัวแพงที่เขาตั้งแต่สมัยที่ซื้อมาเลยทีเดียวครับและนั่นคือเรื่องราวของแอสตันวิลล่ากับเชลซีนะครับซึ่งผลสุดท้ายแล้วจบตรงที่ว่าแอสตันวิลล่าศูนย์เชลซีสองสวัสดีครับ